สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านนิดนึงนะครับว่าวันนี้เราเดินทางมาไกลกว่าที่ตัวเองตั้งความหวังเอาไว้
ค่ะ
เราคิดว่าสูตรลับแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ประสบการณ์ของเราสอนอะไรเราครับว่าเคล็ดลับของคนที่จะสำเร็จได้ในกิฟฟารีนเขาควรมีคุณสมบัติอะไร
ค่ะ เอ่อต้องเป้าหมายชัดเจนค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีความใส่ความสม่ำเสมอเข้าไป
ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าเติมพลังให้กับตัวเองเสมอ
ครับ
นะคะถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยให้นึกถึงเป้าหมาย
ครับ
ค่ะอย่าลืมว่าเราต้องการอะไร
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณไก่มีอะไรจะเสริมไหมครับเคล็ดลับของคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จ
ถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรนะครับ เราตั้งเป้าหมายเสร็จ เราต้องลงมือทำทันที แต่ถ้าเราคิดว่าเป้าหมายของเรามันทำเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
วันนั้นก็คงไม่สำเร็จครับ มันคงจะรออีกนานครับผม
ครับ เพราะหลายคนชอบติดคำว่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนอะไร
ครับผม
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
วันนี้กิฟฟารีนได้ให้อะไรกับครอบครัวของทั้งสองท่านบ้างครับสิ่งที่ได้รับจากกิฟฟารีนได้รับอะไรไปแล้วบ้าง
ค่ะ ค่ะ ได้รับสิ่งแรกคือสุขภาพค่ะอาจารย์เพราะว่าเราคิดว่าวันนี้ถ้าเรายังคงทำงานประจำอยู่เราต้องยืนไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
อายุเราก็ต้องมากขึ้นค่ะแต่พอเรามามาทำกิฟฟารีนเนี่ยเราได้สุขภาพ
ครับ
เราดูเด็กลง
ครับ
ค่ะได้สุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงขึ้น
ครับ
ค่ะแล้วก็ยังได้มีเงินที่มากขึ้น
ครับ
นะคะมีรายได้ที่อิสรภาพอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ทั้งด้านเวลาแล้วก็ เงินด้วย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
กับการค้าขายที่ที่เคยทำมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กับประสบการณ์ในกิฟฟารีนเพียงไม่กี่ปีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ความแตกต่างอยู่ตรงไหนบ้างฮะ
กิฟฟารีนจะล่น ความสำเร็จหรือล่นเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะ
ครับ
ให้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็เราก็ได้รับความสุข
อืม ครับ
ค่ะได้รับโอกาสจาก จากการทำธุรกิจเรามีเวลาให้กับครอบครัว
ครับ
เยอะมากขึ้นนะคะเราได้ส่งเงินให้กับพ่อแม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
อืม
ได้ค่ะ
เอาล่ะผมถามบ้างถามหัวหน้าครอบครัวนิดนึงว่าทุกวันนี้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเราอยู่ที่ตรงไหนฮะ
ได้ค่ะ
แรงบันดาลใจมันอยู่ที่ว่าเราจะ ตั้งมั่นและตั้งใจทำแค่ไหนเพื่อครอบครัวของเราที่มีความสุขนะ
อืม
ในส่วนของครอบครัวของเราตอนนี้ก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นจากการที่ว่าเราลงมือทำจริงจัง
อืม
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยตื่นขึ้นมา ไม่มีแรงบันดาลใจ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็มีชีวิตเหมือนอยู่ไปวันๆหนึ่ง แต่คนจะประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับลุกขึ้นมาแล้วเรารู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ
วันพรุ่งนี้ต้องทำอะไร วันมะรืนต้องทำอะไรคือมันมีเรื่องให้ทำอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วเป้าหมายในอนาคตล่ะครับ ที่วางเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แหละเป็น Paradise แล้ว
ค่ะ
ครับ
แน่นอน มนุษย์เราคงต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะครับเป้าหมายที่ครอบครัวนี้วางเอาไว้ในอนาคตคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสิ้นปีนี้เราจะเป็น Exclusive อย่างแน่นอน
ครับ
เพราะเราจะมี Paradise ตามเรามาอีกสองรหัส
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะเป็น Diamond Grand นะคะ
อืม
เราก็จะมีตำแหน่งใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์ มี Crown Diamond ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ เราก็ตั้งเป้าหมายค่ะ
ครับ
ที่อยากจะเป็น อยากจะให้ อ่า ครอบครัวเรามีความสุข
ครับ
นะคะ
นั่นก็คือเป้าหมายที่วางไว้และทีมงานฮะที่อยู่กับเรามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะที่วันนี้เติบโตเหมือนกันกับเราเลยในวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โห เยอะมากค่ะ
ครับ
หลายพันรหัสนะคะ หลายพันคนที่มีคุณภาพชีวิตได้ใช้สินค้าที่ดี
อืม ครับ
ค่ะ ได้รายได้ไปทำให้ครอบครัวมีความสุข
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาล่ะ มาถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะผมกำลังนึกสภาพของเมื่อกี้นี้นะ บอกว่าว่าครอบครัว
ครับ
นะ เรามาจากครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ดีเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ ค่ะ
ครับ
แต่เราเรามีการตั้งปณิธานไว้กับตัวเอง
ค่ะ
เหมือนอย่างคุณเอ๋
ค่ะ
คิดในใจเลยตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบ
ใช่ค่ะ
นะเมื่อวันหนึ่งเราจะทำให้ชีวิตของตัวเองและครอบครัวเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดขวบในวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเราทำในสิ่งที่เราคิดไว้ได้ได้สำเร็จนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเดินทางมาจนถึงความสำเร็จในระดับหนึ่งละในวันนี้อยากจะขอบคุณใครไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า คนแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ที่สอนให้เราเป็นคนอดทน
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ อ่า แพทย์หญิงนรีไพบูลย์ แล้วก็ผู้บริหาร
ครับ
และรวมทั้งอาจารย์นะคะแล้วก็ยังมี
ครับ
อ่า ศูนย์ธุรกิจ
ครับ
นะคะ ต่างๆ ตั้งแต่ อ่า ของศูนย์ตอนนี้เอกประจำอยู่ที่นวนคร
ครับ
นะคะ อยุธยา ดอนเมือง แล้วก็ทุกๆศูนย์ที่ให้ อ่า เอื้อเฟื้อ และยังต้องขอบคุณ
ครับ
upline ค่ะ ผู้ที่ดูแลความสำเร็จของเรา
ครับ
นะคะ upline พาราไดซ์ในสายงานก็จะมีคุณชลิดาอาสาคุณพิมพ์ระวี
ครับ
และก็คุณนิติศักดิ์อาสา
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีทีมงานของเรา
ครับ
ค่ะ ที่สู้มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ร่วมเดินทางมาถึงจุดนี้ความสำเร็จตรงนี้ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนนี้นะครับยังมีท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขานั่งชมทั้งสองท่านมานั่งเรื่องราวของเทคนิค
ค่ะ
เรื่องราวของวิธีการทำงานแล้ว
อือฮึ
เกิดเขาอยากทำขึ้นมานะ
ค่ะ
อยากทำกิฟฟารีนและอยากประสบความสำเร็จแบบนี้บ้าง มีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมไหมครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาควรจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าวันนี้ท่านที่กำลังชมอยู่นะคะ
ครับ
กำลังดูกิฟฟารีนอยู่ดูช่อง Giffarine Channel อยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้กิฟฟารีนเป็นรายได้ที่สองจริงๆนะคะหรือว่าท่านมีงานที่ดีอยู่แล้วนะคะอยากจะเข้ามาทำกิฟฟารีนด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะบอกได้เลยว่ากิฟฟารีนสามารถสร้างโอกาสแล้วก็สร้างความฝันให้เราได้จริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณไก่ล่ะครับ อยากจะฝากบอกอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจลงมือทำนะก็ลองก็ลองมาพิจารณาของบริษัทนี้ดูครับบริษัทของคนไทยบริษัทกิฟฟารีนเนี่ยครับลองพิจารณาดูว่ามันทำมันได้จริงหรือเปล่าคน
ครับ
ค่ะ
ทำที่ว่ามามาจะมีการหลอกลวงกันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ลองมาทดลองดูครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยทำธุรกิจนี้มาเบ็ดเสร็จแล้วประมาณกี่ปีแล้วนะครับ
สามปีค่ะ
สามปี
สามปี
ค่ะ
ครับ
ในสามปีนี้เนี่ยเขาบอกคนเราเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันต้องเจอปัญหาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องเจออุปสรรคบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และเวลาที่ทั้งสองท่านเจอเนี่ย
ค่ะ
วิธีการคิดวิธีการมองปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เรามีวิธีคิดยังไงให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคได้
เราจะบอกตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรแค่นี้เองค่ะ
อืม
เราเจอมาหนักกว่านี้อีกเรายังทนได้เลย
อืม ครับ
ค่ะเราจะบอกตัวเองบอกได้เลยว่าเราไม่เคยท้อนะคะอาจารย์
ครับ
ตั้งแต่ก้าวมาทำกิฟฟารีนไม่เคยมีคำว่าท้อสำหรับเรา
เวลาเจอปั๊บก็ต้องหาเรื่องข้าม
ใช่ค่ะ
หาทางข้ามมันไป
ครับผม
ค่ะ
เรื่องอะไรจะจะมายืนมองมัน
ใช่ค่ะข้ามเลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ครับเราบอกว่าแค่นี้เอง
ค่ะ ใช่แค่นี้เอง
โถมันแค่นี้เองนี่คือ
ครับ
ใช่
คำพูดที่เราเราพูดอยู่
ค่ะ
ครับ
บ่อยๆนะครับ และทีมงาน
ใช่ ค่ะ
บางทีเขาก็จะมาปรึกษาเขาบอกปัญหาของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่เรื่องการทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจิตใจของคนทำธุรกิจ
ค่ะ
ครับ
นะ ปัญหาทางธุรกิจนี่เรื่องเล็ก
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เป็นจิตใจของคนทำธุรกิจนี่เรื่องใหญ่
ค่ะ
มีไหมฮะที่ downline ในทีมงานเนี่ยเขาเป็นคนที่อาจจะจิตใจไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับแบบว่าเป็นคนที่หวั่นไหวง่ายแล้วก็หมดกำลังใจง่าย
ค่ะ ค่ะ
เราบอกทีมงานที่ที่เป็นคนหมดกำลังใจง่ายๆว่าอะไรครับ
ก็เราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรน้องน้องยังมีพี่อยู่ข้างๆ
ครับ
ค่ะเราอ่าเริ่มใหม่ได้
ครับ
ค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ค่ะของของการทำธุรกิจ
ครับ
ค่ะมันก็ต้องมีล้มมีสำเร็จ ควบคู่กันไปค่ะแต่ถ้าวันนี้น้องเป้าหมายชัดเจนยังไงเราก็สำเร็จค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือความรู้สึกที่ทั้งสองท่านได้ได้ได้มีให้กับธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่ยืนหยัดเคียงคู่กับครอบครัวนี้มาโดยตลอด
ค่ะ
และก็ทำให้ทั้งสองท่านมีคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนไป
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะ ไปสู่ทิศทางที่ตัวเองหวังเอาไว้และ
ครับ
ค่ะ
ก็มีครอบครัวที่มีความสุขและมีความมั่นคงด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ยังไงทางรายการของเราก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่มาเล่าเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับเราฟังในวันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ทั้งสองท่านด้วย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆจากแขกรับเชิญของเรานะครับ ครั้งหน้าแรงบันดาลใจดีๆจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามกัน แต่วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่าน คงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ